ยังไม่ได้เปิดไมค์ครับครูพิมพ์เปิดไมค์ก่อนครับ
โทษค่ะตื่นเต้น ส่งการบ้านครั้งแรกนะคะ กับคารวะอาจารย์หมอเขียวดร.เพชรกล้าจด และครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ชื่อพิมพินันท์เตียวประเสริฐค่ะ อายุ 65 ปี อยู่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วันนี้จะมาขอส่งการบ้าน ทุกข์หายฉับพลันนะคะ เพิ่งส่งการบ้านครั้งแรกค่ะครู เมื่อ2 อาทิตย์ก่อนนะคะ เข้าไปถามในซูมสายด่วน เป็นความทุกข์ใจที่ค้างคาอยู่ในใจเป็นอาทิตย์ แล้วก็ได้รับคำตอบค่ะ คือเมื่อ2 อาทิตย์ก่อน เข้าไป ทำการบ้าน แล้วก็ ไปฟังเพลงสถาบัน เป็นช็อตที่อาจารย์เล่นกีตาร์ แล้วมีน้องเล็กๆ3คนร้องเพลง วิชารามโรงเรียนของหนู พอเพลงขึ้น โรงเรียนของหนู มีคุณครูผู้มีศีล ฟังถึงตรงนี้แล้วก็รู้สึก เกิดความรู้สึกขึ้นมา มันจุกขึ้นมาที่คอ ก็ลุกเดินหนีนะคะ รู้สึกผิด เป็นความรู้สึกผิด รู้สึกละอายแก่ใจ แล้วก็บอกตัวเองว่า นักเรียนคะ ครูขอโทษ ครูขอโทษ พูดแต่ว่าครูขอโทษ ก็ถามตัวเองว่าเราเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น ทำไมจะต้องขอโทษเด็ก แต่ตอนนั้นรู้สึกผิด ความรู้สึกผิดบาปในใจ ไม่รู้ว่า คืออะไร แต่อยากขอโทษเด็ก รู้สึกว่าเราทำผิด ก็หาคำตอบไม่ได้นะคะ ทุกครั้งที่ถามว่าทำไม ทำไม จะตอบตัวเองได้ว่าทำมา ทำมา แล้วก็จะหาเหตุผลเจอ เหมือนที่อาจารย์สอนนะคะ แต่ครั้งนี้หาไม่เจอค่ะ รู้สึกเป็นทุกข์ อยากเข้ามาถามหลายครั้ง แต่ก็ไม่กล้าถาม จนอาทิตย์ที่แล้วก็เข้าไปถาม แล้วก็ได้รับคำตอบ จากหลายๆท่านนะคะ จาก คุณสุขแสงพุทธ คุณชุน คุณผ่องไพพุทธ แล้วก็ป้ามน ให้ความกระจ่างแก่เรา ที่เราเคยทุกข์ใจมาเป็น สัปดาห์ หาทางออกไม่ได้ว่ามันคืออะไร ทำไมเรารู้สึกอย่างนี้ โรงเรียนจะเปิดแล้วนะ ทำไมเธอรู้สึกอย่างนี้ แล้วเธอจะมีหน้าไปเจอเด็กได้ยังไง นะคะ ก็รู้สึก พอเข้าไปในซูมสายด่วน ก็รู้สึกดีขึ้นนะคะ คุณศึกแสงพุทธบอกว่า อดีตเราแก้ไขไม่ได้ แต่เราสามารถทำปัจจุบัน ให้ดีได้ ให้เอาความพร่องความพลาด มาแก้ไข มาทำให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ที่ประทับใจมากคือของคุณชุนกับคุณสุขแสงพุทธนะคะคุณชุนบอกว่า ความรู้สึกละอายและเกรงกลัวต่อบาป เป็นการที่เรายกระดับจิตวิญญาณให้สูงขึ้น ฟังครั้งแรกก็ไม่เข้าใจนะคะ แต่ก็ฟังไปใช่เนาะ สิ่งที่ ทุกท่านสอนเราในสูตร นะคะ ก็รู้สึกว่าความรู้สึกดีขึ้น ค่ะเห็น เราเปิดใจได้กว้างขึ้น ก็อยากจะบอกว่า คำพูดของผู้มีศีล มีพลัง และดับทุกข์ได้ฉับพลันค่ะ ขออนุญาตส่งการบ้านป้ามนนะคะ ป้ามนคะ หนูรู้แล้วค่ะ ว่าหนูผิดศีล ที่รู้สึกทุกข์ใจวันนั้น ที่เกิดความรู้สึกอันนั้น คือการที่เราผิดศีล จากการที่เคยฝึก ทานอาหารมื้อเดียวได้ เป็นเดือน แล้วก็ตอนหลังมาพอเริ่มไปทำงานมีคนทักว่าผอมไปเนาะ พอทักหลายๆคนแล้วก็รู้สึกเอ๊ะหรือเราทานน้อยไป ก็เริ่มทานมื้อเย็น เป็นมื้อที่สองค่ะก็เลยเกิดความรู้สึกอันนี้ขึ้น หลังจากพอทานมื้อเย็นได้1วันนะคะก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นจึงคิดว่าอันนี้คงเป็นการที่เราผิดศีลกระมัง เราจึงเกิดความรู้สึกทุกข์ใจ หาคำตอบไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราทำไมเราถึงรู้สึกอย่างนั้น แต่พอเข้ามาเข้าสู่นะคะ มาเข้ามาหาหมู่มิตรดีได้รับคำตอบดีๆชี้ทางสว่างให้ก็รู้สึกดีขึ้นความทุกข์นั้นก็มาลายหายไปค่ะ คำพูดของผู้มีศีลมีพลังและดับทุกข์ได้ฉับพลันค่ะสาธุค่ะ
อนุโมทนากับครูพิมพ์ค่ะ ครูพิมพ์เป็นผู้ที่เจริญขึ้นนะคะมีธรรมะของคนดีมีศรัทธามีหิริโอตตัปปะแล้วก็ได้นำส่วนนี้มาแบ่งปันเป็นวิทยาทานกับพี่น้องด้วยนะคะหลายๆท่านก็อาจจะประสบความรู้สึกแบบนี้อยู่ก็ได้ค่ะเพราะว่าพอมาปฏิบัติศีลเพิ่มขึ้นแล้ว ส่วนความรู้สึก ละอายและเกรงกลัวต่อบาปที่เพิ่มขึ้นจะทำให้เรา พลาดไปคิดทำทุกข์ทับถมตนแทน พอเราได้มาชัดเจนขึ้นนะคะพี่น้องที่มีประสบการณ์ได้แบ่งปันเลยทำให้ครูพิมพ์ได้มาส่งการบ้านทุกข์หายฉับพลันนะคะนี่ก็เป็นอานิสงส์ของการที่เราได้พบปัญหาแล้วเราก็เข้ามาในหมู่มิตรดีแล้วก็ได้แก้ปัญหาได้นี่เราก็เอามาแบ่งปันผู้อื่นต่อได้ด้วยค่ะได้ทำกุศลต่ออีกนะคะ ยินดีกับครูพิมพ์นะคะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านสุดท้ายของวันนี้นะคะ อดีตพยาบาลกิ้งค่ะเชิญค่ะ เชิญป้ากิ้งนะคะ
ทางสื่อแพทย์วิถีธรรมเปิดไมค์ด้วยครับ
ป้ากิ้งเรา
เปิดได้ยินหรือยังคะ
ได้ยินแล้วค่ะได้ยินแล้วค่ะ
กล่าวคารวะอาจารย์มเขียวดร.เจเพชรกล้าจนค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อเพิ่มสุขสังคมศิลป์อายุ66ปี ก็อาชีพข้าราชการบำนาญพยาบาลปัจจุบันเป็นนักศึกษา สถาบันที่ไรชุมชนมุกดาหารแล้วก็วิชารามชั้นปีที่4แล้วค่ะ วันนี้ก็จะมาสอบเรื่องทุกข์หายฉับพลันพอดีเมื่อวานนี้ก็ไปถ่ายบัตรประชาชนนะคะอายุ65ปีแล้วเขาให้ถ่ายเป็นบัตรตลอดชีพ ก็ มีพี่น้องจะไปด้วย2ท่าน คือพยายามที่จะไม่ไปกับท่านเพราะว่าเรารู้สึกค่อนข้างจะ อึดอัดนะคะก็ไปเอง2ครั้งกับเพื่อนอีกท่านหนึ่ง ไปครั้งแรกไม่ได้ลงทะเบียนไว้ก็ไม่ได้ถ่ายแต่ครั้งที่2ก็ลงทะเบียนไว้ทีนี้พอไปถึงที่อำเภอเขาบอกว่าวันนี้เซ็ตระบบ ถ่ายไม่ได้อีกก็เลยมาพิจารณาเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับเรา มันคงต้องให้เราล้างใจเรื่องอะไรสักอย่าง ก็เลยเอาล้างใจก็ล้างใจพอคิดแค่นั้นน่ะลูกบอกว่าเดี๋ยว จะพาไปวันที่แม่แตงว่างั้น ก็ไปแต่เช้าท่านที่เรากลัวเขาก็เงียบเขาไม่พูดอะไรเลยอีกท่านหนึ่งที่เรา ไปด้วยน่ะเขาทำให้เราอึดอัดเราก็เอาวางใจไป แต่ทีนี้พอไปถึงที่ว่าการ คือเขาตั้งเวลา10 โมงแต่พอเราไปถึงตอนไหนคนก็ไม่ค่อยเยอะเพราะว่าคิวเช้าแค่20คนคิวบ่ายก็20คนลงออนไลน์ไปก่อน แล้วพอนี้พอถึงตอนที่เราไป เขาบอกว่าคุณอยู่ที่ไหนตอนนี้ เพราะว่าที่อยู่ของคนอยู่ที่กาฬสินธุ์ก็บอกว่าอยู่ที่ แม่แตง ถ้าคุณจะมาถ่ายบัตรที่แม่แตงคุณต้องไปหาคนแม่แตงมารับรองคนก่อนเราก็ตายแล้วจะหาใครเลย รู้สึกว่าตอนนั้นความโกรธมันพุ่งขึ้นเลย ไม่ถ่ายก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะไปถ่ายที่แม่ริมว่างั้น น้องแฟนที่พาไปบอกแม่ แม่เข้าไปแม่ริมมาแล้วนี่แม่จะไปก้อยต่างถ่ายไม่ได้อีกแล้วตอนนี้ที่แม่ริมเนี่ยเต็มหมดมันไม่ได้ถ่ายหรอกเรากลับก่อนดีไหม ก็พอดีท่านเดียสาที่ไปด้วยเขาบอกว่า หนูน่ะย้ายทะเบียนมาอยู่ที่นี่แล้วแต่ว่าบัตรหนูยังเป็นที่เก่าอยู่ เจ้าที่เขาเราไปเช็คให้หนูเป็นคนรับรองได้ไหม เจ้าที่เขาเราไปเช็คดูก็รับรองได้เขาก็มีแบบฟอร์มมาให้ แล้วเจ้าหน้าที่ก็ถามน้องคนนั้น ว่าจะทำบัตรใหม่เลยไหม ถ้าทำก็ทำได้วันนี้เลยเขาก็ถ่ายบัตรให้ แล้วทีนี้ถึงคิวเราอีก2คน น้องเขาได้บัตรเรียบร้อยแล้วนะคะถึงคิวเราอีก2คนปรากฏว่าถ่ายได้ แต่บัตรมันไม่ปริ้นให้นะคะ ของตัวเองที่เจ้าหน้าที่เขาเห็นกิริยาการเราไม่ดี ต่อเขานะเขาก็เกรงใจเขาปิดบัตรให้เรา7ใบแต่ใช้ไม่ได้สักใบเลย เขาบอกว่าเดี๋ยวค่อยมาติดต่อวันหลังเพราะว่าเครื่องมันเจ๊งเขาว่าอย่างนี้ ตอนนี้พอทำธุระเสร็จแล้วก็เข้าไปถามเขาอีกทีหนึ่ง พอดีเข้าห้องน้ำไปก็เสื้อ บกเสื้อไม่เรียบร้อยนะคะก็คิดในใจเอ๊ะมันจะน่าจะได้ถ่ายใหม่อีกที แล้วทีนี้พอให้อีกท่านหนึ่งไปถามว่าถ้าเวลามารับเนี่ยเรารับบัตรประชาชนเนี่ยเราจะให้คนอื่นมารับให้ได้ไหมเขาบอกไม่ได้ต้องมาเองเพราะว่าต้องปั๊มทำนิ้วมือด้วย แล้วไปบอกให้ เรามาถ่ายใหม่หน่อยเพราะว่าที่ถ่ายไปมันใช้ไม่ได้ ก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าโอ๊ยเราทำให้เจ้าหน้าที่เขาอึดอัดใจ นึกถึงวิบากกรรมที่เคยทำไว้ตอนนั้นอยู่ห้องบัตรนะคะเป็น ทำหน้าที่ไปช่วยรับบัตรกับเขา แล้วก็มักถามคนไข้ว่าเอาบัตรประชาชนมาด้วยไหม ก็คงเป็นวิบากอันนี้นะคะที่สร้างมาไว้ ก็อยู่ที่ภูผานี่ค่ะมีวิบากอะไรที่เคยไว้ที่นึกไม่ออกว่าจะได้ใช้ที่นี่ ก็คงเป็นแบบวิบากของเราที่เราไปชอบบอกคนไข้ว่าเอาบัตรประชาชนมาด้วยหรือเปล่าก็ทำให้เราได้ถ่ายบัตรประชาชนชื่อนี้ถ่ายยากถ่ายเย็นแล้วก็ยังไม่ได้แล้วต้องไปอีกเป็นครั้งที่4นะคะประมาณวันพุธ ที่จะถึงนี่แหละค่ะก็ส่งการบ้านประมาณนี้ค่ะอาจารย์ สาธุค่ะ
ขอโอกาสค่ะป้ากิ้ง ขออนุญาตถ่ายภาพป้ากิ้งค่ะ รบกวนป้ากิ้งขยับมาด้านขวาหรือด้านซ้ายก็ได้ค่ะ
เชิญค่ะ
ออก
การบ้านกันตั้งแต่เช้านะคะ ประมาณ 9 นาฬิกาเศษๆนะคะ
รู้ครับ
จนถึงตอนนี้
รู้ครับผมเวทนะครับ ขอสอบด้วยคนได้ไหมครับพอมีเวลาไหมครับ
อ๋อ อาคมเวชจะสอบเหรอคะ
อืม
เข้าใจว่าจะจัดรายการค่ะ
ครับ <laughs>
เข้าใจว่าจะเตรียมจัดรายการสายด่วนนะคะให้เฮียคมเวชเป็นท่านสุดท้ายวันนี้นะคะ เชิญค่ะ
อืมครับ
อาคมเวท
ขอบคุณครับ
ครับ อาคมเวทขยับ ตัวให้สูงขึ้นนิดนึงครับตอนนี้มันต่ำเกินไป
ได้ไหมครับ
คางมันจะติดใช่ไหม สูงขึ้นอีกครับสูงขึ้นอีกหน่อยครับ
ได้ไหม
โอเคได้แล้วครับ
นะครับ ครับ ได้นะครับ
ได้แล้วครับ
เออ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวนะครับดร.ใจเพชรกาทน เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องจิตอาสาทุกท่านนะครับ ผมคมเวชนะครับ จิตอาสาภาคกลาง อยู่ที่สวนป่านาบุญสาม อายุ71ปีขึ้น72ปี จิตอาสาเป็นจิตอาสา จบปัญญาตรี อาสมศิลป์ไม่ใช่ จบปัญญาตรีวิชารามและกำลังศึกษาปัญญาโทอยู่แล้วก็กำลังศึกษา หลักสูตรของวิทยาลัยชุมชนมุกดาหารอยู่นะครับ ก็วันนี้จะมา คุยเรื่องที่ การเจ็บป่วยหายฉับพลันนะครับคือ เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ผม ได้ไปลื่นตกที่ ห้องหน้าห้องน้ำ ในปั๊มน้ำมันของแห่งหนึ่งแถวพระรามสอง โอ้รู้สึกมัน เจ็บทั้งหัวแล้วก็ที่แขนนะเพราะเอาแขนไปรับ พอจากนั้นมาไม่นานนะครับรู้สึกว่า จิตก็ มันก็วุ่นวายพอสมควรนะครับ พอวุ่นวายจิตวุ่นวายก็ เป็นยังไงฮะ อาการเจ็บป่วยมันก็เริ่มขึ้นมา เริ่มมีขึ้นมาจากที่โดยที่ว่าไม่รู้ตัวเลยครับ โดยวันหนึ่งก็มีอยู่วันหนึ่งนะครับ รู้สึกว่ามันเจ็บที่แถว ลำไส้นะครับ เจ็บ มันไม่ยอมหายสักทีหนึ่ง ก็เลยนึกถึงคำของอาจารย์นะครับที่ว่า มีอะไรเกิดขึ้น เราทำมา ให้ หยุด คือให้ วางให้หมดนะครับ พอนึกถึงคำอาจารย์ว่าให้วางให้หมดนะครับ ก็รู้สึกว่าอาการป่วยนั่นน่ะหายไปโดยฉับพลันเลยครับ รู้สึกว่า อาการเจ็บป่วยต่างๆที่เกิดที่ กระเพาะหรือลำไส้นั่นนะครับ หายไปเลยครับหายไปโดยปิดทิ้งเลย เหมือนกับ พลิกฝ่ามือไปเลยครับ อาการที่เจ็บป่วย ไม่มีอีกเลย ตั้งแต่นั้นก็เลยเชื่อในคำของอาจารย์คือเชื่อมานานแล้วล่ะครับ ซึ่งก็ได้พิสูจน์มาแล้วหลายครั้งแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งหนึ่งที่ เป็นการพิสูจน์ คำพูดของอาจารย์ว่า เป็นจริงครับ ก็ แค่นี้แหละครับเจริญธรรมครับ ทุกครับ
อนุโมทนาค่ะกับเฮียเวทนะคะ
อืม
ที่ได้ประสบการณ์ได้พิสูจน์นะคะ พิสูจน์หลักธรรมคำสอนของอาจารย์ แล้วก็นำไปใช้ แล้วก็มีทุกข์หายฉับพลันนะคะ ซึ่งช่วงนั้นจริงๆเหตุการณ์ก็มีความวิกฤตอยู่นะคะ
ครับ
ที่
ครับ
ไปเกิดเหตุก็อยู่นอกบ้านด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็เฮียเวทก็มีโรคประจำตัวอยู่นะคะ พี่หมวยก็โทรมาเล่าให้ฟังอยู่นะคะ
ครับ
ก็ได้
<chuckles>
ข้อมูลที่
อืม
เป็นกุศลก็คือเฮียเวทได้ใช้วิช
ครับ
าแล้วเราก็รู้ถึงความเจริญขึ้นของเราว่าเราทำได้ แล้วก็
ครับ
ประสบกับประสบการณ์ตรงของทุกข์หายฉับพลันได้ด้วยนะคะ ซึ่งได้มาเล่าให้เพื่อนฟังได้
ใช่
ถ้าทำไม่ได้นี่ก็จะไม่มีประสบการณ์นั้นนะคะ นี่คือเฮียทำได้แล้วนะคะ
ใช่ครับ ครับครับ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ
ครับขอบคุณครับนิดหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ ในวันนี้เราใช้เวลามาเต็มเวลาเลยนะคะสำหรับการส่งการบ้านนักศึกษาทั้งในรูปแบบของ ข้อมูลการส่งการบ้านที่เป็น เรื่องที่มาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็ ในเรื่องของที่เราทุกเรื่องก็เป็นเรื่องการปฏิบัติธรรมของเราทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าช่วงสุดท้ายนี้คือช่วงของทุกข์หายฉับพลันที่พี่น้องได้มาร่วมกันบำเพ็ญนะคะบำเพ็ญก็คือแบ่งปันประสบการณ์ของเราเหล่านี้ออกไปโดยทีมสื่อตัดต่อวิดีโอของเรานะคะ ก็จะทำให้ข้อมูลนี้เป็นที่กระชับดูง่ายน่าสนใจแล้วก็ แบ่งปันออกไปให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสรับรู้ข้อมูลเหล่านี้ของพวกเราด้วยนะคะค่ะ อนุโมทนาบุญกับผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่านค่ะ
ครับพี่นิดหน่อยครับ ขออนุญาตนิดนึงครับคือจะขอสอบทานกับทีมนิดนึงว่ายังขาดข้อมูลอะไรกันอยู่หรือเปล่าครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
ของคุณอุษาเมื่อครู่นี้ได้ข้อมูลครบหรือยังครับอาชาพุทธ
ครับขอเชิญ
ยังไม่ได้ค่ะ
ยังขาดอายุใช่ไหม
ยังขาดอายุครับ
อ๋อ
แล้วก็
คุณอุษาได้ยินเราหรือเปล่าครับตอนนี้
อาอุตสาอยู่หน้าจอหรือเปล่า เปิดอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้เปิดกล้องเปิดไมค์ ท่านรายงาน50กว่านี่แหละค่ะ55 56ประมาณนี้ค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยตามข้อมูลกันทีหลัง
ไปถาม
นกดูใน นกดูในประวัติให้แล้วค่ะอายุ 49ค่ะ
คุณอุษาท่านอายุ 49 ค่ะ
อ๋อ
คุณอุษา
อายุ 49
49
อายุ 49 ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณ
<laughs>
ค่ะ
พี่
เดี๋ย
พอดี
วพี่ถาม แบบนี้เราต้องได้ถามกันแล้วว่าเรื่องอายุเนี่ยเรา ข้อมูลเรื่องอายุเนี่ยเราใช้เพื่อ
เราใช้เพื่อ ใส่ไว้ในหน้าวิดีโออะครับ หลังชื่ออะครับ
ค่ะ
ดีไหมครับ
<laughs> นี่ไงท่านมายืนยันเองนะ
คุณอุษาอยู่จังหวัดอะไรครับ ขอย้ำอีกทีครับ
ใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพค่ะ เกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ที่พี่จำได้ เพราะว่าพี่จำได้ว่าอาอุสาอยู่ร้อยเอ็ด แล้วตอนนี้ท่านอยู่กรุงเทพนะคะเลยตอบว่าอยู่กรุงเทพ
เกิดอยู่ร้อยเอ็ดแต่ ได้ใช้ชีวิตแค่ช่วงประถม หลังจากนั้นก็มาอยู่กรุงเทพทั้งชีวิตจน49เนี่ยค่ะ
อ๋อ
จบป.6 ก็มาอยู่กรุงเทพ
ให้ข้อมูลโดยละเอียดเลย
อยากได้
ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ทะเบียนราษฎร์ละเอียด
ค่ะสุดใจว่ายังไงคะสุดใจ
ขออายุป้าการด้วยค่ะ
ประการ
การยังอยู่หรือเปล่า
ป้าการชื่ออะไรคะเดี๋ยวนกหาในทะเบียนให้ป้าการชื่อจริงชื่ออะไรนะ
ชื่อก้านนี่แหละค่ะ
ก้านไตรยสุด
ชื่อก้านเลยเหรอคะ โอเค
ต่อไปเรามีแผนกทะเบียนอยู่นะคะ
อ๋อ
พี่น้องตรวจสอบก็ได้
ใช่นะเนี่ยทำไมป้าก้านอายุ49เป็นไปได้ยังไง เดี๋ยวต้องอ๋อโอเคขอโทษผิด แป๊บหนึ่งเดี๋ยวหาให้ค่ะไม่แน่ใจบางคนไม่มีอะค่ะ
นามสกุลไตรยสุดนะคะพี่นก
แต่ว่าป้าก้านนะคะไม่ได้ลงทะเบียน
ไม่ได้ลงทะเบียนอบรม
ไม่มีลงทะเบียนค่ะไม่มีข้อมูลค่ะ
ไม่เป็นไร
มีแต่ลูกสาวป้าก้านค่ะ
อ๋อ ถ้าอายุน้อยนี่ลูกสาวป้าก้าน
เดี๋ยวค่อยถามกันนะคะเดี๋ยวค่อยถาม
น่าจะน้อยกว่าป้ามนสักปีเท่าที่เทียบเคียงกันนะคะ
อ๋อมีบอกว่า
ป้าก้านบอก62เหรอคะ
ค่ะ เพราะว่าป้าก้านนี้เขาเรียกพี่มนนะ ค่ะ
โอเคนะครับ
โอเคได้ครบหรือยัง ครบแล้วนะคะ
ครบแล้วก็ทางทีมตัดต่อก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับทั้งคุณรู้แล้วก็ ทั้งพี่น้องจิตอาสาแล้วก็พี่น้องนักศึกษานะครับ ที่มาร่วมกันทำกิจกรรมครั้งนี้ครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับอนุโมทนาครับ
ค่ะ
ค่ะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะในรายการส่งการบ้านนะคะและพรุ่งนี้ช่วงหลัง 12 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะก็จะมีการทบทวนเทคนิคการจำนะคะพี่น้องก็มา ทบทวนร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะก็เป็นการส่งการบ้านเหมือนกันนะคะค่ะ ค่ะ ผู้ร่วมดำเนินรายการของเราขอสภาวธรรมหน่อยค่ะเชิญ อากิ่งแก้วค่ะ
ค่ะก็รู้สึกว่ามีคุณค่านะคะ ทุกการแบ่งปันค่ะนักศึกษาเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้นักศึกษานี่เจริญขึ้นไวมากนะคะ ก็คือเราก็ต้องพากเพียรต่อไปนะคะเพราะว่า พี่น้องที่มาเนี่ยรู้สึกว่าเหมือน จะบอกว่าไล่เราเนี่ยคือไม่ใช่แล้วค่ะต้องเรียกว่าถีบเราเลยนะคะเพราะว่าท่านมาไวไงคะก็คือดีค่ะแล้วก็รู้สึกมีพลังนะคะแล้วก็ ทุกสภาวะนะคะมันได้เรียนรู้ค่ะเป็นประโยชน์ ต่อกันและกันนะคะอนุโมทนาบุญกับพี่น้องผู้ร่วมรายการทุกท่านค่ะ
ค่ะเชิญดร.ผุษดีค่ะ
รู้สึกเหมือนเราได้ดูหนังสั้นเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วก็จบในตอนโดยส่วนใหญ่ด้วยนะคะแล้วก็ได้นำมาประยุกต์นำมาทบทวนกับชีวิตตนเองนำมาทบทวนกับ อะไรนะ มาทบทวนนอกจากชีวิตตนเองแล้วนะคะยังเป็นเหมือนกับว่าอย่างที่พี่เมย์บอกอะค่ะเหมือนเราอยู่ในภาวะเร่งสีเร่งโตนะ <laughs> คือถ้าเราไม่ไปข้างหน้าเนี่ยนะคะเพื่อนก็ถูลากเราไปนะคะตอนนี้หมู่กำลังพยายามพาทั้งขบวนเนี่ยเคลื่อนไปข้างหน้านะคะแล้วก็ไปอย่างเร็วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รู้สึกยินดีนะคะที่คบและเคารพมิตรดีค่ะรู้สึก สบาย <laughs> ไปแบบว่าไม่เหนื่อยมากเหมือนเมื่อก่อนนะคะก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะที่เราร่วมขบวนการนี้ไปด้วยกันค่ะ
เชิญพี่นกเรือนแก้วค่ะ
ค่ะก็สภาวธรรมจะเล่าว่าสภาวธรรมเมื่อเช้าเนื่องจากว่าหยุดไป2 วันตอนที่หยุดเนี่ยก็รู้สึกเสียดายเพราะรู้สึกว่ามานั่งฟังตรงนี้มันได้อะไรเยอะแยะเลย แต่ก็แบบโอ้สองจิตสองใจจะยังไงเอางานก็ทิ้งไม่ได้สุดท้ายก็ตัดสินใจหยุดแล้วพอมาเห็นผลงานของน้องกุ้งอะค่ะกุ้งทำเรียบร้อยมากเพราะกุ้งใช้พิมพ์ใช้อะไรเงี้ยคะข้อมูลครบแต่เราอะใช้โจทย์ก็รู้สึกว่าโอ้จริงๆอะให้กุ้งทำต่อดีกว่า <laughs> เพราะว่างานเขามีคุณภาพกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อเช้าก็เลยไลน์บอกน้องกุ้งว่าน้องกุ้งทำดีมากเรียบร้อยมากเลยทำต่อก็เลยทำต่อได้เลยนะถ้าสะดวก น้องก็บอกว่าน้องสะดวกแค่เที่ยงหลังจากเที่ยงไม่นั่นก็เลยมานั่งก็ ส่วนตัวเนี่ยมีความรู้สึกว่าทุกแง่ทุกมุมของทุกคนที่มาเล่าเราสามารถเก็บมาเป็นประโยชน์ได้เลยแล้วก็ หลายๆอย่างที่บางอย่างเราก็อ๋อเหลี่ยมมุมนี้เราไม่เคยคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นประโยชน์ดีค่ะก็เลยรู้สึกว่า ชอบที่จะมานั่งฟังด้วยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะที่เปิดโอกาสให้ได้ร่วมบำเพ็ญค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ เชิญพี่หมอกันดาค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็แวบๆไปๆมาๆนะคะ ตามภาระ จากการที่ได้ร่วมทำกิจกรรมกับทั้งพี่น้องจิตอาสา แล้วก็ทั้งพี่น้องนักศึกษา ซึ่งเป็นสมาชิกใหม่ของแพทย์วิถีธรรมเนี่ยค่ะ ก็รู้สึก ยินดีกับทุกๆท่านนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเห็นในความเจริญก้าวหน้าขององค์กร ของแพทย์วิถีธรรมเนี่ยค่ะ ที่ดูมั่นคงแล้วก็ ดูมีทิศทางที่ชัดเจน องค์ความรู้ก็กระชับนะคะ เอาไปปฏิบัติได้โดยที่ ไม่น่าเชื่อที่พี่น้องเข้ามาแบบ ในช่วงระยะสั้นๆนะคะ แต่เมื่อท่านทำตาม สิ่งที่ท่านอาจารย์ได้พากเพียร บอกแล้วบอกอีกค่ะ อาจารย์จะบอกซ้ำแล้วซ้ำอีกโดยไม่เห็นอาจารย์เบื่อเลยนะคะ แล้วก็ดูน่าชื่นใจแทนอาจารย์ด้วยค่ะ ก็ขออนุโมทนากับทุกๆท่านด้วยความจริงใจอย่างยิ่งเลยค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับพี่น้องทุกท่านนะคะที่ร่วม บำเพ็ญกันนะคะในวันนี้ที่บ้านมีเสียงดังก็เลยจะปิดเป็นช่วงๆเพราะว่ามีการ ซ่อมแซมบ้านนะคะก็เลยทำให้ได้ไม่ได้เปิดกล้องทั้งหมดนะคะแต่ว่าก็ได้ฟังและก็ได้ประโยชน์กับข้อมูลที่พี่น้องให้มาเช่นกันนะคะก็เช่นกันนี่หมายถึงเช่นกันกับพี่น้องทุกๆท่านที่ได้ประโยชน์ในการที่เราได้มาร่วมนั่งกันอยู่ในห้องนี้นะคะก็อาจจะลุกเคลื่อนไหวกันบ้างนะคะให้เราได้เปลี่ยนอิริยาบถบ้างนี่ก็คือกิจกรรมของสถาบันวิชารามที่อาจารย์หมอเขียวออกแบบมาบอกว่านี่แหละเป็นความเจริญไม่มีเสื่อมนะคะแล้วทีนี้อีกข้อหนึ่งนะคะที่อาจารย์บอกว่ารุ่นพี่ต้องเลื่อนฐานนะเพื่อที่จะรุ่นน้องก็จะได้เข้ามาได้นะคะก็เลื่อนขึ้นมาน้องก็จะเลื่อนขึ้นมาได้นะคะแต่ตอนนี้เนี่ย
รุ่นพี่อายุยาวอะค่ะนิดหน่อย รุ่นพี่อายุยาวแล้วชักเริ่มกำลังถอย ยอมให้รุ่นน้องแซงค่ะ
ค่ะ รุ่นน้องมาในยุคโลกาภิวัตน์เหมือนน้องกุ้งบอกว่ารุ่นน้องนั่งเครื่องบินรุ่นพี่นั่งเกวียนนะคะ
เราเกวียน
ขอโอกาสค่ะ
รุ่นพี่อาจจะ ค่ะ
หมอกันดาอย่ารีบทิ้งหนูแต่เราสัญญากันไว้แล้วใช่ไหมวันก่อนว่าเราจะไปด้วยกัน หมอลงมา60หนูลงมา50เลยเห็นไหมวันนี้
ค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือเป็นทีมของเราที่จะเจริญไปด้วยกันนะคะเป็นครอบครัวใหญ่ที่จะเดินไปพร้อมกันนะคะแล้วก็ ไปสู่ความผาสุกที่แท้จริงร่วมกันนะคะค่ะอนุโมทนาบุญกับพี่น้องทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนค่ะ
กราบคารวะอาจารย์ด้วยความสำนึกบุญคุณยิ่งค่ะ
กราบคารวะผู้มีอายุยาวทุกท่านค่ะ
เจริญธรรมใจไร้ทุกข์ด้วยกันทุกท่านนะคะ
กราบคารวะหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ
อนุโมทนากับทุกท่านค่ะเจริญอภัยนะคะ
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ